สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง patinya Kitchen Channel วันนี้ครูจะมาสอนทำขนมปังโยเกิร์ตค่ะ ขนมปังชนิดนี้นะคะ มีลักษณะเด่นคือ เนื้อขนมปังจะเหนียวนุ่มแล้วก็ละเอียดค่ะ เนื้อฟูเบาด้วยค่ะ ขนมปังสูตรนี้หลังจากที่คุณอบเสร็จใหม่ๆ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมด้านบนเขาแข็ง หลังจากที่ขนมปังเย็นตัวลงแล้ว เขาก็จะนิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งข้ามคืนนะคะ ก็จะยิ่งนิ่มค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขนมปังสูตรนี้สามารถแช่ตู้เย็นได้ด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่แช่ตู้เย็นก็สามารถวางอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณ 5 วันนะคะ ก็ยังคงความนิ่มอยู่ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูสูตรและวิธีทำ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสูตรขนมปังสูตรใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ วิธีทำนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าอากาศร้อน ถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆนะคะ ก็ให้ใช้น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่อากาศหนาวมากๆนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่เมืองหนาวนะคะ เวลาที่เราจะทำขนมปังเนี่ย น้ำนะคะ เราก็ควรที่จะเอาไปอุ่นนะคะ อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 28-30 องศาก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยยีสต์เลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ ครูไม่ได้เอาน้ำไปอุ่นก่อนนะคะ ก็ใช้น้ำอุณหภูมิห้องเลยค่ะ แล้วก็คนยีสต์ก่อนนะคะ วันนี้ไม่ต้องพักยีสต์นะคะ เพราะว่ายีสต์เป็นยีสต์ที่แกะซองใหม่ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจนะคะ ว่ายีสต์จะตายหรือไม่ตาย คุณสามารถพักเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำกับยีสต์แล้วนะคะ ให้ดูว่ายีสต์เกิดฟองไหม ยีสต์มัน active ไหม ถ้ายีสต์ไม่ทำงานนะคะ ก็ให้ใช้ซองใหม่เลยนะคะ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่ายีสต์คุณเป็นยีสต์ใหม่ ยีสต์ไม่เก่า ยีสต์ไม่ตายนะคะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ คนให้น้ำตาลเริ่มละลายนิดนึงนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยโยเกิร์ตค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตามด้วยแป้งนะคะ ใส่ลงไปทีเดียวเลย สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราใส่ส่วนผสม แล้วนะคะ เราก็คนเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้มือเลยค่ะ มือที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ นวดเบาๆนะคะ ไม่ต้องนวดแรง นวดพอให้ส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันนะคะ ไม่มีฝุ่นแป้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็พักไปก่อนนะคะ 15 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็ใช้ผ้าคลุมไว้เลยค่ะ พักไว้ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้ครบเวลา 15 นาทีนะคะ ที่เราพักแป้งไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา นวดต่อได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ พักหลังจากที่เราพักไว้แล้ว 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามานวดแล้วก็ใส่เนยค่ะ วันนี้จะนวดบนแผ่นไม้ลองนวดนะคะ แล้วก็แผ่แป้งออกแบบนี้นะคะ แล้วตามด้วยเนยค่ะ เนยแท้นะคะ ห้ามใช้มาการีนนะคะ ใส่เนยอุณหภูมิห้องนะคะ จะได้นวดง่ายๆค่ะ แป้งจะค่อนข้าง แฉะนิดนึงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำนวดมือนะคะ ก็เลย จะแป้งเหลวนิดนึง จะได้นวดง่ายๆค่ะ มันก็จะดู เหลวๆหน่อยนะ ให้นวดเข้าไปจนกว่าแป้งเข้ากับเนยนะคะ นวดบนแผ่นไม้กระดานรองนวดจะนวดง่ายกว่าบนแผ่นรองนวดซิลิโคนนะคะ แล้วก็แผ่นไม้ทำความสะอาดง่ายค่ะ เราจะไม่นวดบนโต๊ะนะคะ เพราะว่า โต๊ะไม้ทั่วไปอ่ะ เขาจะมีแลกเกอร์นะคะ แน่นอนถ้าเรานวดแป้งบนโต๊ะที่มีแลกเกอร์ มันอาจจะเข้ามาในขนมปังได้ค่ะ พยายาม เก็บเนยให้หมดนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเริ่มเข้ากันแล้ว แป้งเริ่มเข้ากับเนยแล้วค่ะ แต่ยังไม่เนียนนะคะ ต้องนวดให้เนียนค่ะ ไม้แผ่นรองนวดนะคะ ให้ซื้อ ตาม ร้านขายอุปกรณ์ ก่อสร้างเลยค่ะ เป็นไม้แผ่นใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าร้านเบเกอรี่ก็อาจจะมีนะคะ ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็อาจจะมี แต่ว่า ถ้าไปหาซื้อตามร้านที่เป็นขายอุปกรณ์สร้างบ้านอะไรเงี้ย เราจะได้ แผ่นไม้แบบนี้ถูกกว่าที่เราซื้อในร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ แป้งเริ่มเข้ากันแล้ว เวลาเลือกแผ่นไม้รองนวดให้เลือกแผ่นที่ค่อนข้างหนาแล้วก็หนักนะคะ เวลานวดแผ่นไม้จะได้ไม่ เลื่อนแล้วก็ไม่ไหลนะคะ ทำให้นวดง่าย อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ยังมีการ เลื่อนได้นะคะ นี่ค่ะ แป้งเริ่มเข้ากันแล้ว แต่ยังนวดไม่พอนะคะ ต้องนวดให้เนียนกว่านี้ค่ะ พอแป้งเริ่มเข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็ฟาดแป้งเลยค่ะ ทำเหมือนที่ครูเคยสอนเลยนะคะ ผลักแป้งเข้าไปนะคะ แบบนี้แล้วก็ จับแป้งขึ้น แล้วก็ฟาด ฟาดไปเลยนะคะ แป้งจะค่อนข้างเหนียวเลยค่ะ นวดจนแป้งไม่ติดมือนะคะ นวดจนแป้งเนียนไม่ติดมือ ถ้านวดแป้งไม่เนียนนะคะ เนื้อแป้งจะเหลว แล้วเวลาเราไปขึ้นรูป เขาจะไหลย้วยนะคะ ไม่เป็นทรงค่ะ แป้งเริ่มจะไม่ติดมือแล้วนะคะ นี่นะคะ แป้งเริ่มไม่ติดแล้ว เกือบจะใช้ได้แล้วนะคะ เราลองมาดึงแป้งนะคะ ถ้าแป้งเริ่มขึงเป็นฟิล์มได้นะคะ แบบนี้ นะคะ โดยที่ไม่ขาดง่ายก็ถือว่าเกือบใช้ได้แล้วค่ะ ให้เรานวดต่อไปอีกนิดนึง ตอนนี้นะคะสามารถฟาดได้ง่ายมากเลยค่ะ ฟาดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ฟาดแล้วก็ไม่ติดนะคะ ฟาดไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งเนียนนะคะ ตอนนี้แป้งจะไม่มีติดมือแล้วนะคะ แล้วเนื้อแป้งก็เริ่มเนียนมากแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็มา คลึงให้แป้งเป็นก้อนกลมๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักไว้ให้แป้งขึ้นเป็น2เท่านะคะ คอยเช็คเวลานะคะควรจะเช็คแป้งทุกๆครึ่งชั่วโมงนะ ว่าแป้งพักได้ที่หรือยัง ที่สำคัญอย่าให้แป้งออกกลิ่นยีสต์เด็ดขาดนะคะ นี่นะคะ คลึงจนแป้งกลมๆเนียนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้ รอจนแป้งขึ้นเป็น2เท่าค่ะ เราจะใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ อันนี้เราพักได้ 50 นาทีนะคะ แล้วก็มาดูว่าแป้งได้ที่ดีหรือยังนะคะ พักจนให้แป้งขึ้นเป็น2เท่านะคะ ระยะเวลาการพักแป้งจะไม่เท่ากันค่ะ ถ้าอากาศร้อนแป้งก็จะขึ้นไว อันนี้คือได้ที่ดีแล้วนะคะ แต่แป้งนี้เราจะทำค่อนข้าง เหนียวนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรนวดมือค่ะ นี่คือได้ที่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรูปกันเลยค่ะ ระยะเวลาการพักแป้งนะคะ คุณจะต้องดูว่าแป้งคุณขึ้นเป็น2เท่าแล้วหรือยังนะคะ ถ้าแป้งยังไม่ขึ้นเป็น2เท่า ก็ต้องพักให้นานเกินกว่า1ชั่วโมงนะคะ แต่ระวังอย่าให้มีกลิ่นยีสต์ออกมานะ ถ้าอากาศร้อนนะคะ แป้งก็จะขึ้นไว ให้เช็คทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ภายใน1ชั่วโมงแป้งคุณอาจจะขึ้นฟูเต็มที่แล้วก็ได้ค่ะ เนื้อแป้งหลังที่เราพักแล้วนะคะ เขาจะไม่ฉีกขาดง่ายนะคะ แป้งยังคงมีความยืดหยุ่นอยู่นะ ถ้าแป้งคุณดึงออกมาแล้วแล้วมันฉีกง่าย แสดงว่าคุณพักแป้งนานเกินนะคะ แล้วก็มาไล่ลมเลยค่ะ วันนี้เราจะตัดแป้งอยู่ที่ 70 กรัมนะคะ หลังจากที่เราตัดแป้งแบ่งเป็นก้อนนะคะ ก้อนละ 70 กรัมนะคะ แล้วก็มาทำเป็นก้อนกลมๆไว้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาคลึงค่ะ คลึงให้แป้งเนี่ย กลมเนียนนะคะ ระหว่างที่เราแยกแป้งนะคะ เราจะต้องมีผ้ามาคลุมไว้ ไม่ให้แป้งแห้งนะคะ แล้วเราก็มาคลึงเลยค่ะ ใช้อุ้งมือนะคะ คลึงแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ลูกที่กลมแบบนี้นะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปพักไว้นะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่าค่ะ ใช้ผ้าปิดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ พักแป้ง ได้ที่แล้วนะคะ ขนมปังก็จะขึ้นเป็น2เท่าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องมาทาไข่แดงนะคะ กับนมค่ะ อันนี้จะเป็นไข่แดง1ฟองนะคะ เราก็ผสมนมเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็คนค่ะ คนให้ไข่แดงกับนมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาไข่แดงที่ผสมนมนะคะ มาทาเบาๆนะคะ อย่าทาแรงนะ ถ้าทาแรงเดี๋ยว ขนมปังที่มีอากาศอยู่ด้านในเนี่ย เขาจะรั่วนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบเอาไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ สูตรมีเขียนสรุปไว้ให้อย่างชัดเจนอยู่ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ และอย่าลืมว่าขนมปังสูตรนี้หลังจากที่อบเสร็จใหม่ๆ ด้านหน้าของขนมปังจะแข็งนิดๆนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวพอขนมปังเย็นลงก็จะนุ่มเองค่ะ แล้วก็ยิ่งข้ามวันขนมปังก็จะยิ่งนุ่มนะ พอขนมปังเย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็ให้เก็บใส่ถุงพลาสติก ไม่ให้โดนอากาศนะคะ และอย่าวางให้โดนแสงแดด ขนมปังสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ 5-6 วันค่ะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ สามารถแช่ช่องฟรีซไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกลับไปกดนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปขนมปังสูตรใหม่ๆต่อๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สูตรอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนผสมแป้งขนมปัง 370 กรัม เนยเค็ม 30 กรัม เกลือ 7 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 80 กรัม ยีสต์แห้ง 7 กรัม น้ำเปล่า 150 มิลลิลิตรค่ะ อบไฟ 180 นะคะ 18-20 นาทีค่ะ